วันนี้สวัสดีครับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ เนื่องจากวันนี้มี เพื่อน คอมเมนต์มาว่าเนี่ยเขาใช้มือถือเครื่องแรกคือ Siemens a สามห้า ผมก็เลยจัดมาครับ อันนี้เป็น a สามห้า a สามหก นะครับ ปุ่มมันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น a สามห้า จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้ a สามหก แต่ว่า body เหมือนกัน ใส่กันลงเลย แบตตัวเดียวกัน ที่ชาร์จเหมือนกัน แล้วก็ คือกรอบเหมือนกันเลยครับ ต่างกันเฉพาะปุ่ม นะครับ ตัวนี้มีหน้ากากแต่งนะครับ เป็นรุ่นที่คนใช้เยอะนะครับ คนนิยมมาก แต่ลูกเล่นมันน้อย อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์แต่งนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ผมมีหน้ากากอันหนึ่งที่ มันเป็นแบบไม่มีเสาครับ เดี๋ยวผมหาเจอเอามาให้ดูนะครับ รุ่นนี้เป็นจอขาวดำนะครับ ลูกเล่นน้อยครับ ไม่มีลูกเล่นเลย ไม่มีอะไรเยอะรุ่นนี้แต่คนใช้เยอะ ใช้ดีมากแล้วก็ทนด้วย นะครับ ก็ถ้าใครอยาก ให้ผมหามารีวิวมือถือรุ่นไหนเนี่ย ใครใช้รุ่นไหน เป็น มือถือเครื่องแรกเนี่ย อยากย้อนความทรงจำเก่าๆเนี่ยก็ บอกกันมานะครับ เดี๋ยวผมจะหามาให้ชมกัน ย้อนเวลากันสนุกๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ